Yolk sac กับ embryonal เป็นส่วนที่ดูแล้วค่อนข้างจะ ดูซีเวียเลยนะ
อยู่ด้วยทุกคนอยู่ด้วย
พวกเนี้ยถ้าดูจากชื่อลูก อะไรที่มันดูแบบเออเป็นเซลล์ที่ดู mature หน่อยอะ ถ้ามันจะเป็น malignant นะ แนวโน้มยังดูดีกว่า เพราะไอ้พวกที่เป็น poor อะไรพวกเนี้ยต่างๆ poor differentiate อะไรพวกนั้นอ่ะ ก็คือมันดูเละๆ มันดูอ่อนๆ มากๆ บางทีจนไม่รู้ว่ามันมันจุดตั้งต้นมันคือเซลล์อะไรมาก่อนพวกนี้จะดูซีเวียใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน embryonal yolk sac เราฟังชื่อแล้ว เฮ้ย มันตั้งแต่สมัยที่เป็น embryo มันต้องเป็นเซลล์ที่หลงเหลือมาตอนเป็น embryo หรืออาจจะเป็นเซลล์ที่เนี่ยจริงๆ อย่าง testis เรารู้อยู่แล้ว มันเป็น germ cell พวกนี้จะต้องมีคุณสมบัติเป็นสเต็มเซลล์ส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ไอ้ส่วนนี้ทำไมมันไม่ differentiate พัฒนาไปจนกลายมาเป็นพวก germ cell ทั้งหมด มันยังเหลือบางเซลล์ที่จะเหลือคุณสมบัติพวกนี้ไว้สมมติคุณสมบัติในการที่จะเป็นพวกสเต็มเซลล์ที่อ่อนๆไปเลยอะไรพวกนี้ งั้นถ้าพวกนี้มีความผิดปกติทางด้านแบ่งตัว และแบ่งตัวแบบ uncontrol เลย หนูคิดดูมันโหมันจะกลายไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเนาะงั้นพวกเนี้ย เวลาฟังชื่อแล้ว เสียงฟังเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยน่าจะดี อาการน่าจะดูเยอะ น่าจะดูรุนแรง น่าจะ aggressive อะไรพวกเนี้ยเนาะ งั้น สี่ศูนย์สามแปด yolk sac tumor นะ อ่า เราก็จะรู้เออ แสดงว่ามัน originate มาจากในส่วนที่เป็น yolk sac เออหลงเหลือมาตั้งแต่ตอนนั้น มีกระบวนการในการพัฒนาตัวเองในการ apop อะไรบางส่วนไม่รู้ทำให้ไอ้ส่วนนี้มันหลงเหลือติดมา แล้ววันดีคืนดีมันก็เลยมา proliferate จนกระทั่ง uncontrol แล้วก็เป็นแบบนี้ อันนี้อาจจะดูยากนะ ว่าเป็นเป็น testis เนาะ
อันนี้ดูแล้วก็บอกไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ยิ่งบอกว่ามาจาก yolk sac ยิ่งไม่รู้เลย
ยิ่งไม่รู้ใหญ่ต้องดูเรื่องของ histo อย่างเดียว สิ่งที่ดูได้หนูรู้ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ mass เพราะเวลาที่ cross section อะ surface area ของของของ testis มัน texture มันดูไม่น่าใช่แบบนี้เนาะ ถ้าสมมติมันดูยากนะอาจารย์บอกเออใน testis ก้อนนี้มีอะไรผิดปกติ นะอย่างน้อยเรารู้แล้วเนี่ย ดูลักษณะเป็น solid mass สีแทน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณหกห้าหกเซนอะไรเงี้ยแล้วก็บรรยายไป เอ่อมีเนื้อเอ่อส่วนที่เป็น mass มีสองสีปะปนกันนะ สีส่วนที่เป็นสีแทนกับเป็น white tan นิดนึงอะไรเงี้ย มี hemorrhage กระจายเป็นบางจุด ดูแนวโน้มไม่น่าจะดีเนาะการมี hemorrhage อยู่ บรรยายได้แค่นี้จริงๆ แล้วบอกว่าเป็น yolk sac คือเขารู้ว่าขนาดเป็นเซลล์ที่มายก yolk sac ได้ต้อง histo อย่างเดียวนะ ส่วนในก้อนนี้ สี่ศูนย์หกสอง ก็เช่นกัน มันเสียสภาพหมดแล้วอะ่ะ จนเราไม่รู้แล้วว่านี่คือก้อนของ testis ละ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่มากเนาะ แต่สิ่งที่เรารู้รู้ได้ก็คือบรรยายก้อนนี้ไป ลักษณะมีลักษณะของเนื้อเยื่อที่เป็นสี white tan ลักษณะคล้ายๆจะเป็นซิสด้วยนะ multiloculated cyst ใช่ไหม มีลักษณะเป็นซิสกระจายอยู่ทั่วไป มีเรื่องของ fibrosis แทรกๆตัวมา บรรยายได้แค่นี้อ่ะเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เอง ส่วนที่จะเป็นบอกเซลล์ที่เป็นเซลล์อ่อนมากๆ ถึงขั้นเป็น embryonal ได้เนี่ย ต้องดูกล้องอย่างเดียว histo เท่านั้นนะ พวกนี้อาจจะไม่ได้พบบ่อยนะ อาจจะเป็นเรื่องของ embryonal หรืออะไรอาจารย์ไม่แน่ใจ onset ว่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆเลยหรือเปล่า หนูลองไปดูในเลคเชอร์อีกทีหนึ่งนะ